You2play Culture Shock ก็คือ Culture Shock ก็คือรถติด
รถติด
รถติดเลยครับ เรื่องรถติดน่าจะเป็นปัญหาที่แบบว่ายังไม่สามารถทำความคุ้นชินกับมันได้
เป็นไงเรามีวิธีแก้ปัญหา
อยู่ในบ้านครับ
ไม่ไปไหนเลย
อยู่ในบ้านไม่ไปไหนเลยฮะ
คือตอนนั้นเป็นช่วงตอนที่ย้ายของเสร็จแล้วช่วงค่ำๆประมาณ2 ทุ่ม 3 ทุ่มเลยกินข้าวกันเพิ่งเสร็จเลยครับยายซับก็เลยทักว่าทำไมไม่ชวนผู้หญิงออกมากินข้าวด้วยอะไรเงี้ยพวกผมก็เลย ตอนนั้นรู้แล้วว่าโอเคโดนละ
ก็สู้ๆครับ ผมเองก็จะตามหาเหมือนกัน
โอ้ยยาก
แพ้สดแพ้สด
เพียงแค่อยากเจอกับใครคนหนึ่งเธออยู่แห่งหนที่ใด รอโชคชะตา ให้เราได้เจอรักที่ตามหา
สวัสดีครับ พวกเราวง famoso ครับ ผมแทนคุงเล่นกีตาร์ครับ
ผมซับนะครับเป็นนักร้องครับ
ผมเอกครับ synthesizer กับแซกโซโฟนครับ
ผมแทนครับเล่นกีตาร์ครับ
ผมว่าเล่นกลองครับ
ฝ้ายเล่นเบสครับ
ที่กรุงเทพก็มีโอกาสเยอะมากกว่า มี connection ที่แบบเยอะมากกว่าอย่างเงี้ยครับ ก็เลยแบบว่ารู้สึกว่าน่าจะเป็นที่ที่มาแล้วแบบน่าได้ประสบการณ์อะไรหลาย ๆ อย่างด้วย แล้วก็เป็นการพัฒนาตัวเองขึ้นไปอีก Culture Shock ก็คือ Culture Shock ก็คือรถติด
รถติด
รถติดเลยครับ เรื่องรถติดน่าจะเป็นปัญหาที่แบบว่ายังไม่สามารถทำความคุ้นชินกับมันได้
เรามาอยู่กรุงเทพนานหรือยังจริงแล้ว
จริง ๆ ก็เพิ่งจะ5ไหม
3 4 3 4 เดือน
อ่า
4 เดือน
4 เดือน
ประมาณ4 เดือน
แล้วเป็นไงเรามีวิธีแก้ปัญหา
อยู่ในบ้านครับ
อยู่บ้านไม่ไปไหนเลย
อยู่ในบ้านไม่ไปไหนเลยฮะ
ความสนุกสนานของการอยู่ด้วยกัน
ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ครับ
มีเรื่องเล่าไหมมีเรื่องเล่าไหม
โอ้
เป็นจังหวะนี้แหละ
มีเวลาฟังถึงตี 5ไหมครับ มันเป็นพอมันเป็นผู้ชายด้วยกันนะครับ ก็ด้วยความเป็นผู้ชายมันก็จะห้าวๆกันหน่อยครับ จริง ๆ มันไม่ใช่ปัญหาของเราอ่ะ มันเป็นปัญหาของข้างบ้านนะครับก็มันก็มีความวุ่นวายหน่อยหนึ่งครับ ด้วยความแบบพวกผมเป็นคนแบบกวนๆกันอยู่แล้วอะครับ อาจจะแบบรบกวนข้างบ้านหน่อย ถ้าข้างบ้านมีโอกาสผ่านมาดูก็ขอโทษนะครับ ขอโทษครับ
เรื่องเล่าสยองขวัญของบ้านเราครับ เดี๋ยวให้เพื่อนผมพูดดีกว่า
เอาเลยไหมครับ
เตรียมตัว
คือช่วงแรกๆตอนที่พวกผมมาอยู่ จะเป็น มากันก่อน5คนจะมีแค่ซับจะตามมาทีหลังตอนที่ย้ายของเข้ามาครับ พวกผมเข้ามาอยู่คือวันที่1เลยแล้วผมอยู่ไปได้ประมาณ10วันซับมาวันที่10แล้วก็ซับมาพร้อมกับครอบครัวอะไรเงี้ยครับประเด็นคือยายซับอ่ะ เป็นคนทักพวกผมว่า มีผู้หญิงอยู่ในบ้านด้วยเหรออะไรเงี้ยครับ คือตอนนั้นเป็นช่วงตอนที่ย้ายของเสร็จแล้วช่วง ค่ำๆประมาณ2 ทุ่ม 3 ทุ่มเลยกินข้าวกันเพิ่งเสร็จเลยครับยายซับก็เลยทักว่าทำไมไม่ชวนผู้หญิงออกมากินข้าวด้วยอะไรเงี้ยพวกผมก็เลย
ว่า
ตอนนั้นรู้แล้วว่าโอเคโดนละ
ไม่แต่หลังจากนั้นก็ไม่ได้มีอะไร
หลังจากนั้นคือเราไม่มีอะไรครับแต่คนอื่นมีอะไร
ก็มีรุ่นพี่
อ๋อ
ที่มาเล่นด้วยอะไรเงี้ยครับแกก็ทักว่าแบบ
มีรุ่นพี่อีกเหรอ
มีอยู่จริงนะอะไรเงี้ย
ทีเขาเหมือนปกติ
ไม่
แบบใช้ชีวิตปกติ
เพราะว่า รู้สึกว่า ถึงจะคุยกันไปก็ทำอะไรไม่ได้ครับเพราะว่าย้ายกันมาหมดแล้วจะย้ายออกก็ไม่ได้
เออ
ใช่ครับก็เลยแบบทำให้มันเป็นเรื่องปกติแล้วก็ชินกันไปเองอะไรเงี้ยครับส่วนมากก็จะถ้าพี่แกเห็นก็พี่ไม่ต้องพูดแล้วอะไรเงี้ยครับ
ส่วนสัญญา
ไม่ต้องทักแล้ว ตั้งแต่ต้นเลยแล้วกันครับตั้งแต่ตอนเจอพี่โอม คือพวกเราไปเล่นอยู่ที่สยามได้โอกาสมาจากรุ่นพี่ที่อยู่กรุงเทพเนี่ยครับแกเหมือนแกชวนไปเล่น เหมือนไปเล่นแบ่งชั่วโมงกันอะไรเงี้ยเป็น2วงครับในวันนั้น แล้วก็เจอกับพี่โอมตอนที่พวกผมกำลังเล่นอยู่พอดีเป็นวงแรกพี่โอมประชุมเพิ่งเสร็จแถวๆมีธุระแถวๆนั้นก็เลยแบบ เจอตอนที่พวกผมกำลังเล่นอยู่พอดีแล้วก็เลยมีการได้คุยกันหลังจาก นั้นครับ คือตอนนั้นกำลังคิดอยู่ว่า จะทำอะไรก่อนดีเพราะว่ากำลังเก็บของอยู่แล้วพี่โอมก็ยื่นนามบัตรให้ฝ้ายแล้วก็คือตอนนั้นหลุดกันไปหมดแล้วครับ <laughs> ใช่ครับ
ดีใจมากครับดีใจแบบ
ตอนนั้นแบบไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ไงทำตัวไม่ถูกอะไรอย่างงี้กันเลย
ใช่
แล้วแบบสมาชิกทุกคนก็ยังไม่รู้เลยก็เพราะว่าแบบก็เล่นเสร็จก็ไม่ได้สังเกตอะไรเลยก็มีแค่มือกลองที่จะรู้ครับแล้วก็มี
จะมีแค่ผมแค่ที่เห็นแกเดินมาตั้งแต่ต้นโชว์อะไรเงี้ยครับ
การทำงานก็รู้สึกว่าต้อง active กันมากขึ้น แบบจริงจังมีความจริงจัง ขึ้นเยอะเลยแล้วก็ part ของ MV กองถ่ายอะไรอย่างเงี้ยครับ production มันก็แบบ ดูแบบยิ่งใหญ่เหมือนแบบถ่ายหนังเหมือนถ่ายแบบ เป็นกองเลยอะไรเงี้ยแล้วเออมันก็ว้าวสำหรับเราดีเพราะว่าเราไม่เคยเจออะไรแบบนั้นเพราะว่าเราทำกันเองตลอดอะไรอย่างงี้ <laughs> ใช้แบบแค่กล้องโทรศัพท์
อืม
ถ่ายกันก็มีใช่
แต่งหน้าให้อะไรด้วย
อ่าอ่าอ่า มีข้าวให้กิน
นี่ สำคัญเลยผมห่อกลับตลอด
<laughs> ก็แบบว่าเออเออรู้สึกว่า มันก็มีด้านที่สบายสำหรับเราเหมือนกันรู้สึกว่ามีแบบคนที่เป็นแบบพี่ๆทีมงานคอยช่วยเหลืออะไรเงี้ยเราก็รู้สึกเกรงใจเหมือนกันแต่ก็ขอบคุณ
ที่ตามหา
จริงๆแล้วตอนที่จะขึ้นโครงเพลงส่วนมากซับจะเป็นคนเขียนเนื้อร้องแต่งมาเองก่อนครับ จะทำงานกับแทนคุงครับ เป็นทำคอร์ดกัน2คนครับ แล้วก็จะมาขยาย part ดนตรีด้านอื่นๆ กับพวกเพื่อนๆอีกรอบหนึ่งครับ จะเป็นประมาณนี้เกือบทุกเพลงเลยครับ
ก็ เอาแทนก่อนเลยครับ <laughs> แทนก่อนเลย
ถ้าได้ทำในสิ่งที่เรารักอะครับ เชื่อว่ามันต้องออกมาดี ทุกผลงานอยู่แล้วครับ แล้วถ้าเกิดมีคนมาชอบสิ่งที่เราชอบเหมือนกันเงี้ยครับ มันก็จะเป็นสิ่ง ที่ดีขึ้นไปอีกครับ เชื่อว่าหลายวงที่เริ่มทำก็เขาได้ทำแบบว่าทำสิ่งที่เขารักก็โอเคแล้วครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่เดินทางในสายดนตรีนี้ครับ
ถ้าเสริมจากแทนนะครับก็อยากให้กำลังใจนะครับก็ อย่าหยุดที่จะทำนะครับเพราะว่าในสิ่งที่เราทำมันอาจจะเป็นสิ่งที่เราแบบคนอื่นเขาอาจจะทำไม่ได้แต่ว่าถ้าเรากล้าที่จะทำมันจะไปต่อได้เรื่อยๆครับ ถ้าของผม ไม่ค่อยมี fix ครับจะเป็น อารมณ์ความรู้สึกกับเพลงไปเลยครับแล้วก็คิดไปเลยตามความรู้สึกเพลง
เต้าของส่วนตัวผมชอบเป็น Television Off You อะไรอย่างเงี้ยครับ Def Freehand นี่แหละครับประมาณนี้
ผมลืมนึกถึงไอดอลตัวเองไปเมื่อนานมาแล้วเหมือนกันครับ แบบว่า <laughs> เรียกว่ายังไงอะ พอเห็นผลงานของตัวเองมากขึ้นกลายเป็นว่าเหมือนฟังของเขาเพื่อมาวิเคราะห์ครับว่า อะไรที่เราใส่ลงไปใหม่แล้วมันจะไม่เป็นเขาแบบนี้ครับเหมือนพยายามจะคิดลูกสูตรของตัวเองอยู่ครับพยายามจะคิดแม่สูตรคูณของตัวเองอยู่อะไรอย่างเงี้ย เหมือนช่วงนี้อยู่ในช่วงกำลังค้นหาอยู่ครับ
ครับ ของผมก็จะคล้ายๆของแทนคุงครับส่วนตัวก็ถ้าชอบมือกีตาร์ครับก็ไม่ค่อยได้ fix ครับ
ถ้าส่วนตัวผมจะชอบไปทางกอสเปลครับอะไรเงี้ยแบบฉีกกับวงเลยตอนนี้ครับ แต่ว่าถ้าภาพรวม ของวงผมรู้สึกว่าแต่ละคน6คนก็ชอบแนวดนตรีที่ไม่เหมือนกันแต่ว่าเราพยายาม หาจุดกึ่งกลาง แล้วก็หาสิ่งที่ตัวเองชอบ เอามารวมกันให้ได้ครับให้มันเป็นแบบหนึ่งอันเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพื่อนพูดไปหมดแล้วครับ <laughs> ว่าถ้าผมชอบพี่โอมครับผมชอบ ทัศนคติพี่โอมมากๆครับในการจัดการเรื่องต่างๆมันไม่ใช่แค่เรื่องดนตรีอย่างเดียวครับมันมีแบบเรื่องชีวิตเรื่องการเงินเรื่องอะไรผมก็ชอบมีพี่โอมไปไอดอลครับ
เออเนี่ย เจ้าของค่ายรักเลยเนี่ย
<laughs>
เป็น ตัวแทนแห่งความเศร้าครับ ก็เป็นสำหรับคนที่ มีความเศร้าลึกๆในใจอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นตัวแทนให้เขาได้แบบหลุดพ้นจากความเศร้าแต่บางครั้ง คนฟังก็จะบอกว่าฟังแล้วดิ่งฟังแล้วโอ๊ยเศร้ามากแต่ว่าเราแค่อยากให้ รู้สึกว่าบางครั้งน้ำตาของคนเราก็ไม่ใช่ความอ่อนแอเสมอไปครับ
น้ำตาแห่งความปลื้มปิติ
ถูกต้อง
ดีใจ
ดีใจอะไรอย่างนั้น
เข้ากรุงเทพมามีน้ำตาหรือยัง
มีแล้วครับกับคอนเสิร์ตไททศ
เออ
เออ
รุ่นพี่รุ่นพี่
ก็ ถ้าเป็นเกี่ยวกับตัวเนื้อหาของเพลงนะครับ ก็จะเกี่ยวกับ คนคนหนึ่ง ที่เคยแบบเจ็บช้ำกับความรักมาอะไรอย่างเงี้ยครับแล้ว เขาก็อยากที่จะแบบหลุดพ้นอยากที่จะลืมมันไปให้ได้อย่างเงี้ยครับ ก็แบบเฝ้ารอเหมือนเป็นแบบฝันสุดท้ายถึงแม้ว่าแบบในตอนสุดท้ายเราก็รู้ดีอยู่แล้วว่าแบบเราก็คงลืมมันไม่ได้อะแบบมันก็มีอะไรให้มันฉุดคิดอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าใครที่เคยมีความรักมันก็ต้อง มีกันบ้างคือต่อให้แบบผมว่าต่อให้ใครที่จะแบบหาคำพูดอะไร มาปลอบเราแค่ไหนอะสุดท้ายมันการจัดการตัวเองอะผมว่ามันขึ้นอยู่กับเวลา อย่างเดียวเลยล้วนๆเลยผมว่าแบบ มันไม่มีคำพูดอะไรที่สามารถช่วยคุณได้อะ นอกจากเวลา
เพลงเศร้าขนาดนี้แต่ว่านางเอก MV เราคือน้องฟอนต์
ครับ
เล่าที่มาที่ไปหน่อยทำไมถึงเป็นน้องฟอนต์คะ
เพราะว่าแทนคุงครับ
กูว่าแล้ว อุตส่าห์เงียบแล้ว
เฉลย
ก็คือจริงๆ เป็นผู้กำกับครับพี่มิกที่เสนอมา ตอน meeting กันว่าแบบ ว่าได้น้องฟอนก็จะดีมากเลยอะไรเงี้ยครับก็พอดีคิวว่างพอดี ก็เลยได้ฟอนมาแสดงครับฟอนเก่งมากครับก็ถือว่าถ่ายทอดออกมาได้ดีเฮ้ยมึงทำอะไรกันวะ
simple เลยก็คือผมอยากแบบมีเพลงรักวงเราอะทำมาแต่เพลงเศร้า ถึงแม้ว่าแบบมันจะมีซิงเกิลที่2ครับเพื่อนที่เธอไม่รักมันก็เกือบจะเป็นเพลงรักแล้วแต่จริงๆแล้วมันก็คือเศร้าอยู่ดีสุดท้ายมันก็จบแบบไม่ happy อะก็เลยรู้สึกว่าอยากมีเพลงอะไรที่มันแบบว่า มัน happy อะมันเป็นการตามหาใครสักคนที่เราต้องการที่จะเจอใครสักคนที่เราต้องการจะไขว่คว้าอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลย รู้สึกว่าเพลงแบบที่ทำออกมารู้สึกอยากให้มันแบบว่าเป็นตัวแทนของคนที่ เคยเจ็บช้ำอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเขาก็ยังมีความหวังอยากพึ่งโชคชะตาเพื่อที่จะตามหาคนที่เขารักอะไรอย่างเงี้ยครับ อะไรประมาณนั้น จริงๆผมว่ามันก็จริงผมว่ามันก็ได้ทั้งสองแบบแหละก็คือขึ้นอยู่กับเราอะครับแบบถ้าเป็นอย่างคนเนี้ย
ครับ
แทนคุงอะครับที่แบบผมอะตั้งใจที่จะแต่งให้แทนคุงเลยเพราะว่า เป็นคนที่ไม่ได้มีแฟนมานานมากแล้วจน <laughs> ก็เลย รู้สึกว่าถ้าเป็นของแทนคุงเนี่ยก็คงต้องพึ่งโชคชะตาแหละถ้าอย่างนั้นเพราะไม่รู้จักขวนขวายด้วยตัวเองแต่ผมว่ามันได้ทั้งสองแบบแหละแบบการที่เราแบบพึ่งพาด้วยตัวเองใช่ไหมตามหาด้วยตัวเองมันก็เป็นอะไรที่ปกติแล้วมันก็ต้องทำอยู่แล้วเนาะ <laughs> อืมถ้ามัวแต่แบบเฝ้ารอโชคชะตาอย่างเงี้ยเออมันก็ไม่ได้เจอสักทีอะ
รู้สึกยังไงบ้างที่เพื่อนแต่งเพลงนี้
ผมขอบคุณพี่ซับมากนะครับที่แต่งเพลงนี้ แต่ว่าผม รู้สึกว่าเพลงนี้ผมก็อยากให้เป็นส่วนร่วมกับคนอื่นนะครับสำหรับคนโสดก็อยากให้ มีแฟนไวๆเหมือนกันนะครับไปกับผม คุณวาทิตด้วยครับเพื่อนผมก็โสดนะครับ ก็อยากให้ทุกคนมีแฟนกันไวๆได้เจอคนที่แบบตัวเองต้องการใช้ที่แบบตรงสเปคอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อยากจะถ้าใครที่เป็นคนโสดนะครับก็อยากให้ส่งเพลงแค่อยากเจอของ Famoso นะครับส่งให้กับคนที่ตัวเองชอบ คุณจะมีแฟนทันทีครับ ผมรับประกัน
ถ้าอย่างแทนคุงถ้ารอให้โชคชะตาก็คง ไม่น่าหรอกเพราะว่าเพื่อนผม introvert จัดเลยครับใช่ครับผมรู้สึกว่ามันแล้วมันขึ้นอยู่กับเราอะไรเงี้ยครับ มันเรื่องของความรักผมว่า มันอาจจะเป็นจังหวะของมันเวลาที่เหมาะสม อะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ สู้ๆครับ ผมเองก็จะตามหาเหมือนกัน
โอ้ยยาก
แพ้สดแพ้สด
น่าสงสารเกิน
เอ๊ะผมตั้งแต่ฟังเพื่อนๆพูดมาผมว่ามันมีเรื่องหนึ่งที่สามารถให้เหตุผลของการเป็นทั้งสองอย่างได้ครับระหว่างค้นหาเองกับโชคชะตาครับเพราะว่าการออกไปค้นหาเองอะครับมันคือเหมือนเป็น parallel world ครับผมเชื่อเรื่องประมาณนี้มากว่าสมมุติว่าตัวผมยังนั่งอยู่ตรงนี้ กับตัวผมที่เดินลงไปจีบใครสักคนข้างล่างตอนนี้ ไม่ว่าผมกำลังจะทำอะไรอยู่คือสิ่งนั้นถูกกำหนดไปแล้วในของโลกใบนี้ครับอะไรประมาณนี้การที่ออกไปตามหาก็คือโลกมันกำหนดให้มันออกให้เราต้องออกอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ครับ นี่ครับแบบนี้ครับเมื่อถึงเวลาดอกทานตะวันจะหันไปหาพระอาทิตย์เองครับ
ไม่เสียเปล่าที่กูใส่มาก
เป้าหมายสูงสุดนะครับ ที่เคยคุยกันไว้ก็ณตอนนี้ก็คือได้เล่นคอนเสิร์ต เวทีที่ใหญ่อาทิเช่น อย่าง Big Mountain ครับ หรือว่าเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ของตัวเองอะไรอย่างนี้ฮะเป็นความ ฝันและก็ความหวังของพวกเราทั้ง6คนฝากเชียร์เยอะๆครับ
มีงานทัวร์เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับมีงานทัวร์เยอะๆเข้ามาได้เลยครับอยากให้แบบว่าเราไปเล่นฮอลล์ไหนก็ ไปเล่นเวทีไหนก็ คนร้องตามได้ครับแบบมีคนแหกปากขึ้นมายิ่งดีเลย ครับก็ขอฝากผลงานเพลงล่าสุดของพวกเรานะครับที่เพิ่งปล่อยไปเลยนะครับซิงเกิลที่มีชื่อว่าแค่อยากเจอหรือว่า About Fate นะครับสามารถรับชม MV ได้ผ่านทาง YouTube Channel genelab นะครับแล้วก็สามารถรับฟังได้ทุกช่องทางสตรีมมิ่งเลยนะครับแล้วก็ขอฝากผลงานเพลงอีก 7 เพลงนะครับที่พวกเราเคยได้ปล่อยไว้นะครับก็สามารถไปรับชมได้ในช่อง YouTube ของ Famoso Band ได้เลยนะครับแล้วก็สามารถติดตามวงของพวกเรา Famoso นะครับ ผ่านทางทุกช่องทางโซเชียลมีเดียเลยนะครับ พิมพ์ไปว่า famoso_band นะครับ ก็ฝากไปด้วยนะครับไปฟังกันเยอะๆครับ
ครับก็ขอฝากเพลงพวกผมเลยเด้อครับชื่อเพลงแค่อยากพ้อครับของ Famoso นะครับไปค้นหาได้เลยครับใน YouTube มีแน่นอนครับแล้วก็ นี่ยังอีกรอบนึง ครับก็ฝากเพลงของผมไว้ด้วยครับชื่อเพลงแค่อยากพ้อนะครับ ไปฟังกันหลายๆเด้อครับเด้อ เย้ขอบคุณครับ
ช้ำใจทุกครั้งเวลาต้องเจอกับความรักที่ทำร้ายกันทุกที พอมองย้อนไปก็เหลือแค่ใจที่สลายที่มันหาย เพียงอยากจะพักผ่อนเรื่องราวไว้ก่อนเพราะตอนนี้ฉันเองก็คงทำใจไม่ไหว แค่รักที่ต้องการเป็นเธอได้หรือเปล่าที่ใจ ของฉันต้องการ เพียงแค่อยากเจอกับใครคนหนึ่งเธออยู่แห่งหนที่ใจ รอโชคชะตาให้เราได้เจอรักที่ตามหา เธอรู้บ้างไหมเธอทำให้ใจของคนคนหนึ่งมันล่องลอยหายตามกาลเวลา ให้ได้ตามหาความจริงที่เขาเฝ้ารอมานานคือเธอ คนนี้ เพียงแค่อยากเจอ